มาพี่น้องมา
เรื่องราวของเรา
สิพาไปเบิ่ง ห้องครัวของลีเนาะ
หมดแล้ว
เฮ็ดหยังให้กินฮะ
โอ้ยหนาวมันเปิดกล้องมาสบายดี
จ้าสบายดี
กำลังสิเห็ดแกงเห็ดนี่
แกงเห็ดบ่เฮ็ดหยังเกาะ
เตรียมเครื่องมัน เห็ดปวกเห็ดตาป่านอะไรนี่
ปาโถมาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเลยพี่น้อง
เห็นบ่ นี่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  นี่ไง
ปาเต็มหม้อเลยพี่น้อง
เห็ดปวกเห็ดตาบเห็นบ่
แซ่บเลยเลยพี่น้อง
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมากินนำกันนี่
มาเด้อมาเด้อ
ครั้งแรกของปีเลยนี่
มามาเยี่ยม นี่
อืม ผักอีหลีนี่นะ อืมหอมหวนเลยนะ
แซ่บๆเนาะ
หอม
เอามาจากป่าเลยเนี่ยนะ
หอมหวนหวนเห็ด เห็ดปวกเขาดอแม่นบ่
แม่นเลยเห็ดปวกข้าวดอมาเนี่ยนะ
เดี๋ยวเห็ดปวกเขาดอได้นี่ ยามนี่ กำลังนึ่งข้าวอยู่ทางนี้
ข้าว ว้าถงห่วยๆเลยพี่น้อง
หอมในบ้าน
มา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 กินข้าวนำกันเด้อ
เรียกคนในบ้านอ่ะว่าหอมมันหวนเปิดฝา
เออ เออตัว
ต้องเห็ดเอง
ข้าวหน้าก็แล้วแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วไปกินแกงเห็ดปวกเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ ช่วยตัวเองเองเห็ดปวกช่วยตัวเองค่ะ
อืม เอา
ในเมียก็ต้องช่วยตัวเองค่ะ
ผู้ใดที่ว่าสนใจ อยากกินแกงเห็ดปวกก็ไปหาซื้อเอาเองก็แล้วกัน
มา บ่
<laughs>
มาเด้อบ่ได้มาทัน
เออมาบ่ทันก็หมดเท่านั้นแหล้ว
ต้องกินตามอาหารตามฤดูเลยกินนอกฤดูได้
เอาสิฝากหยังกับ เอฟ ซี เด้อ
แม่นบ่ กินนอกฤดูได้ฝาก
ทางภายในและต่างประเทศเนาะมามามาพี่น้องมา
ฝากไปแล้วพี่น้อง ติดตามให้กำลังใจช่องใหม่
นี่ใส่กับอาณา ใบผักติ้วเนาะแล้วก็ อิหยังก็
ฝั่งหลังตู้
มักนักตูเอิ้นนะ มืดๆนะพี่น้องเอ้ย เอาบ่เป็นหยังเด้อ
ฟ้ามืดข้างนอกฝนจะตกอีกแล้ว เดี๋ยวหา
เอา
ติดตาม
เอาฝากคลิปนี้ไว้เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ได้นะ ผู้ใดที่ มักสายกินเนาะมักสายฮาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกับช่องทิดอ่องนี่เด้อ
ทิดอองพี่น้องเอาเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวติดตามสถานการณ์
อ่าเบิ่งข่าวข่าวหยังก็มีมีครบ
เหตุบ้านการเมือง